ข้อ 18 เขาให้อินทิเกรตตัวนี้เท่ากับ 4 ก็ก่อนอื่นเราจะมาจัดรูปตัวนี้ก่อนนะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ย x อยู่ข้างใน root แสดงว่า x จะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 นะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเปลี่ยน x ตรงนี้ให้เป็น root x คูณ root x เพื่อจะได้ดึง root x เป็นตัวร่วมที่ตัวส่วนได้นะ ก็ดึง root x เป็นตัวร่วม ตัวนี้ก็จะเหลือ root x ตัวนี้ก็จะเหลือ 1 นะ ก็พอตัวส่วนอยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นแล้ว เราก็จะเอา conjugate ของตัวนี้คูณทั้งเศษและส่วนเพื่อกำจัด root ตัวนี้นะ ก็ 2 ตัวนี้คูณกันจะเข้าสูตรผลต่างกำลังสองได้ ก็หน้ากำลังสองเนี่ย root จะหายไป แล้วก็ลบหลังกำลังสองก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็จะเห็นว่า x ลบ1เนี่ยจะตัดกันได้ ก็จะเหลือตัวนี้หารด้วยตัวนี้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่า root x ที่เป็นตัวส่วนเนี่ยเราสามารถกระจายเข้าไปหารทั้ง 2 ตัวที่เป็นตัวเศษได้ กระจายเข้าไปที่ตัวหน้าก็จะเป็น 1 นะ กระจายเข้าไปที่ตัวหลังก็จะเป็นแบบนี้ 1 ส่วน root x เนี่ยก็คือ x กำลังลบ1ส่วน2นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอินทิเกรตตัวเนี้ยก็จะเท่ากับอินทิเกรตตัวนี้นะ ก็อินทิเกรต1ก็จะเป็น x อินทิเกรตตัวนี้ก็เอาเลขชี้กำลังมาเพิ่มขึ้น 1 ลบ1ส่วน2เพิ่มขึ้น1เนี่ยก็จะเป็น1ส่วน2นะ เราเอาเลขชี้กำลังที่เพิ่มแล้วเนี่ยลงมาหาร หารด้วย1ส่วน2เนี่ยก็คือคูณด้วย2นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วอันนี้อินทิเกรตตั้งแต่ 1 ถึง b ก็ต้องแทน x ด้วย b ลบด้วยแทน x ด้วย 1 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้ว b กำลัง1ส่วน2เนี่ยก็คือ root b แล้วคิดเลขตรงนี้ แล้วก็ย้าย 4 ไปลบทางซ้าย ก็จะได้เป็นตัวนี้นะ แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถแยกตัวประกอบได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้ root b เท่ากับ 3 หรือไม่ก็ลบ1นะ แต่ว่าค่า root เนี่ยมันเป็นเลขติดลบไม่ได้ ก็จะเหลือ root b เท่ากับ 3 แค่ตัวเดียว ก็ยกกำลัง2ก็จะได้ b เท่ากับ 9 นะ ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้ก็แทน b เท่ากับ 9 ลงไปตรงนี้ คิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้ 91 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นั่นเอง